ในอดีตนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างสงบร่มเย็นมาเป็นเวลายาวนาน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้นำครอบครัวก็คือ พ่อ แม่ ลูกสาวคนพี่ และลูกชายคนน้อง ครอบครัวนี้มีอาชีพทำไร่ทำนา และก็อยู่ร่วมกับชุมชนอย่างมีความสุขเช่นกัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในหมู่บ้าน คือมีโจรป่าเข้ามาปล้น และฆ่าผู้คนในหมู่บ้านนั้นตายไปหลายคน ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีผู้เป็นแม่ของลูกๆทั้งสองคนด้วย ครอบครัวอื่นๆที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวต่างก็โศกเศร้า ส่วนลูกๆทั้งสองเอง ต่างก็ร้องไห้เสียใจ เพราะความคิดถึงแม่ที่ตายไป ส่วนผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ปลอบโยนลูกเพื่อให้คลายความโศกเศร้า แล้วก็ใช้ระยะเวลานานกว่าชุมชนจะเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะนั้นด้วยวัยของพ่อที่ยังหนุ่มอยู่ ผู้เป็นพ่อเกิดไปหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน และไปเที่ยวหาสาวผู้นั้นเป็นประจำ จนลืมลูกลืมบ้านและงานของตนเอง แต่หญิงสาวก็ยังไม่ยอมที่จะรับรักและตกลงปลงใจ เพราะเห็นว่าเขาเป็นพ่อหม้ายลูกติด เขาก็เป็นคนดี แต่เมียเขาเพิ่งจะตายจากเหตุการณ์โจรป่ามาฆ่า ถ้าเราตกลงรับรักเขา ลูกเต้าเขาจะคิดเช่นไรหนอ เราจะเข้ากับลูกๆเขาได้หรือไม่หนอ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหาภายหลัง ชายหนุ่มโสดก็มีเยอะแยะไป อยู่มาวันหนึ่งหญิงสาวจึงได้คิดอุบาย เพื่อให้พ่อหม้ายเลิกตามจีบตน จึงได้พูดกับพ่อหม้ายว่า ถ้าพี่รักฉัน พี่ต้องฆ่าลูกๆพี่ก่อน ฉันไม่อยากจะมีปัญหาเข้ากันไม่ได้กับลูกของพี่ นางพูดไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี นางมีจุดประสงค์เพียงแค่ว่า จะบอกปัดชายคนนั้นไป และก็เพียงแค่คิดว่า คงไม่มีพ่อคนไหนฆ่าลูกทิ้งเพียงเพื่อจะไปเอาเมียใหม่ เมื่อพ่อหม้ายได้ฟังดังนั้น จึงกลับบ้านมา เห็นหน้าลูกทั้งสองก็นึกสงสารลูก แต่ก็ยังคงคิดถึงและหลงรักสาวผู้นั้นอยู่ไม่คลาย ในวันหนึ่ง พ่อหม้ายได้นอนคิดว่า ระหว่างลูกทั้งสองคนกับหญิงสาวที่ตนเองหลงรัก ตนจะเลือกใครดี เขาคิดวนไปวนมาจนนอนไม่หลับ และในตอนเช้าจึงได้ชวนลูกไปทำนาเหมือนเดิม และในช่วงที่ลูกทั้งสองกำลังถอนหญ้าเล่นนั้น ผู้เป็นพ่อก็ได้ใช้จอบตีเข้าไปที่ลูกทั้งสองคนจนลูกตาย และได้ฝังลูกของตนเองไว้ที่นานั่นเอง ตกเย็นพ่อหม้ายได้ไปหาหญิงสาวเหมือนเคย และได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่หญิงสาวบอกให้ทำ เมื่อหญิงสาวได้ฟังก็ตกใจมาก พี่ทำเช่นนั้นจริงๆหรือ ใช่ ข้าทำตามที่เจ้าบอกแล้ว เจ้าจะรับรักข้าหรือยัง พี่กลับบ้านไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะให้คำตอบ เมื่อพ่อหม้ายได้ฟัง ก็เดินหันหลังกลับไป ฝ่ายหญิงสาวก็หันหลังกลับมา แล้วก็พูดกับตนเองว่า ตายแล้ว ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย บาปหนาเลยฉัน แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย ผู้ชายคนนี้ลูกตัวเองยังฆ่าได้ วันดีคืนดีคงจะฆ่าเราตายสักวัน และพ่อหม้ายก็ได้ยินสิ่งที่นางพูดกับตนเอง แล้วเขาก็ได้ตรงดิ่งกลับบ้านไป ส่วนตัวหญิงสาวนั้นเมื่อเข้าไปถึงบ้าน ก็นึกไปว่า หรือว่าเขาจะแกล้งหลอกเรา เราไปดูให้แน่ดีกว่า ว่าแล้วนางก็ไปยังที่นาของพ่อหม้ายเพื่อจะไปดูให้รู้ว่าเขาได้ฆ่าลูกจริง เพื่อจะได้ดำเนินการต่อไป ขณะเดินเท้าไปนั้น นางก็รำพึงรำพันในใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยลูกด้วยเถิด ขออย่าให้เขาฆ่าลูกเขาจริงๆเลย ไม่งั้นลูกบาปตกนรกหมกไหม้แน่ เมื่อไปถึงที่นาก็เดินหาจุดที่ชายพ่อหม้ายบอก แล้วก็ได้พบเนินดินที่มีการขุดกลบใหม่ๆ ใช่แน่แหละตรงนี้แหละ เราควรจะขุดดีไหมนะ นี่ก็เริ่มค่ำแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกของผู้ชายดังขึ้นมาข้างหลัง โยม ขุดดูสิ จะได้พบความจริง นางได้ยินก็รีบหันไปดู ก็พบกับพระธุดงค์ซึ่งมีอายุแล้วรูปหนึ่ง ยืนอยู่บนคันนา ห่างจากนางไปพอประมาณ พระคุณเจ้านมัสการเจ้าค่ะ เจริญพร หลวงพ่อพูดว่าอย่างไรนะเจ้าคะตะกี้ โยมก็ได้ยินไม่ครบ พระธุดงค์จึงบอกว่า พระบอกให้โยมลองขุดเนินดินนั่นดู จะได้พบความจริง แต่ว่าโยมกลัวเจ้าค่ะ กลัวจะได้เจอความจริง ก็โยมมาเพื่อหาความจริงไม่ใช่หรือ มาถึงที่แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว มัวรีรออะไรอยู่ล่ะ ได้เจ้าค่ะหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะเจ้าคะ อย่าเพิ่งไปไหน ได้สิ ว่าแล้วนางก็ไปนำท่อนไม้มาเกลี่ยเนินดินนั้น แล้วก็พบว่า โอ้ย ทำไมเป็นท่อนไม้ล่ะ นางขุดพบท่อนไม้สองท่อน จึงคิดว่า หรือว่าจะอยู่ข้างใต้นี้ พอแล้วล่ะโยม นี่แหละความจริง ยังไงกันคะหลวงพ่อ โยมงงไปหมดแล้ว ตามอาตมามานี่เถิด แล้วพระธุดงค์ก็เดินนำไปยังที่ที่มีต้นไม้และกลดปักอยู่ ในที่นั้นมีเด็กสองคนนั่งเล่นอยู่ด้วยกัน อ้าว เจ้าเด็กน้อย เล่าสิ่งที่พวกเจ้าเจอให้พี่สาวคนนี้ฟังสิ แล้วลูกสาวคนเป็นผู้พี่ก็ได้เล่าให้ฟังว่า พวกตนมาช่วยพ่อทำนาตามปกติ ในขณะที่กำลังถอนหญ้าเล่นอยู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นพระธุดงค์ ยื่นกวักมือเรียก จึงได้ลุกขึ้นไปหา เมื่อไปถึงพระธุดงค์ก็ได้ชี้ให้พวกตนดูผู้เป็นพ่อ ซึ่งกำลังนำจอบเดินปรี่เข้าไปยังที่ท่อนไม้ที่เคยตัดไว้ ยกจอบฟันลงอย่างไม่ยั้ง แล้วก็ลากท่อนไม้สองท่อนนั้น ไปขุดหลุมนำดินกลบฝังไว้ พวกตนเห็นก็ถามพระธุดงค์ว่า พ่อทำอย่างนั้นทำไม พระธุดงค์เพียงแต่บอกกับตนว่า พ่อเกิดความหลงและแรงของกิเลสกามราคะเข้าครอบงำ จึงได้ทำอาการเช่นนั้น หญิงสาวได้ฟังก็เข้าใจในทันที จึงสารภาพและเล่าความจริงให้เด็กสองคนและพระธุดงค์ฟัง และพระธุดงค์ก็ได้เทศเรื่องโทษของกามราคะให้ทั้งสามได้ฟัง เด็กๆก็ไม่ได้คิดโกรธต่อหญิงสาว และหญิงสาวเองก็สำนึกในความผิด จึงได้บอกกับเด็กๆว่า พวกเจ้ามาอยู่ที่บ้านญาติของข้าในต่างหมู่บ้านนี้ก่อนเถิด ช่วงนี้คงจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวข้าจะไปจัดการความผิดของข้าให้เสร็จสิ้นก่อน ว่าแล้วนางจึงได้ปรึกษากับพระท่านว่าจะต้องทำอย่างไร พระธุดงค์จึงได้แนะนำว่า เดี๋ยวเขาก็คิดได้เอง โยมไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ฝ่ายพ่อหม้ายเมื่อได้ยินหญิงสาวพูดดังนั้น ก็เดินเสียใจมาตลอดทาง จนเมื่อกลับถึงบ้าน ก็รู้สึกเสียใจไปอีก ที่ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้าที่นอนของลูกๆ จึงคิดถึงลูกที่ตัวเองได้ฆ่าตายไป และหลังจากนั้นก็ไม่ยอมทำงานทำการ เอาแต่ดื่มเหล้าเหมือนคนเสียสติ กินเหล้าไปร้องไห้ไป และมีสภาพที่ผอมโซ ผ่านไปหลายวัน วันหนึ่ง พ่อหม้ายคิดถึงลูกมาก จึงเดินโซซัดโซเซไปที่นาของตน แล้วก็ขุดหลุมที่ตนเองฝังลูกไว้ ก็ปรากฏว่า พบท่อนไม้สองท่อน เขาจึงประหลาดใจ ทันใดนั้น พระธุดงค์จึงมาพูดทักกับเขาว่า ลูกๆยังสบายดี สิ่งที่เจ้าใช้จอบฟันวันนั้น ก็ท่อนไม้สองท่อนนี้แหละ เพราะแรงกิเลสกามราคะมันบังตา ดีว่าลูกทั้งสองของเจ้ายังไม่ถึงฆาต ทำให้เจ้ามองท่อนไม้นี้คิดว่าเป็นลูก จึงใช้จอบฟันและเอาไปฝังดินไว้ เจ้าเห็นหรือยัง ฤทธิ์ของกามราคะมันรุนแรงแค่ไหน พ่อหม้ายได้ฟังดังนั้นก็ได้นึกถึงสิ่งที่ตนทำลงไป แล้วก็ร้องไห้โฮออกมา จากนั้นเขาจึงได้ถามว่า หลวงพ่อขอรับ ลูกทั้งสองของกระผมอยู่ที่ใด พระธุดงค์จึงตอบว่า เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลหรอก งั้นกระผมขอบวชติดตามหลวงพ่อได้ไหมครับ ผมละอายกับสิ่งที่เคยได้ทำไปเหลือเกิน จะได้ส่งบุญให้เมียที่ตายไปแล้ว แล้วก็อยากขัดเกลาจิตใจให้สงบกว่านี้ด้วย ได้สิโยม จากนั้นพ่อหม้ายก็ได้บวชติดตามพระธุดงค์จนตลอดชีวิต และหญิงสาวก็อุปการะเลี้ยงดูเด็กทั้งสอง จนสามารถเลี้ยงตัวเองได้อย่างสุขสบาย